สียงมัน delay นิดนึงเนาะ
ดีแล้วครับอาจารย์
อ่า
ได้ยินชัดเลยครับ ตอนนี้มีนิสิตถามอาจารย์ครับว่าอาจารย์ไปทำอะไรที่ขั้วโลกใต้ครับอาจารย์
เกี่ยวกับผลกระทบของโลกร้อนนะคะ ที่มีต่อที่
อ่ะเมื่อกี้ได้ยินนิดนึงอาจารย์บอกว่าผลกระทบไปศึกษาผลกระทบของโลกร้อนอาจจะให้อาจารย์ต่อครับโลกร้อนทำไมนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ เห็นไหมคะข้างหลังเนี่ยจะเห็นว่าที่ขั้วโลกหลายคนคิดว่าจะมีหิมะมี snow ใช่ไหมคะจริงๆเมื่อวานน่ะตกหนักมากเลยนะคะแต่พอวันเนี้ยเห็นไหมคะเราโชคดีนะเป็นกลุ่มแรกที่เห็นมันไม่มี snow ไม่มีหิมะอยู่ข้างหลังเลยเพราะว่าพอมันตกลงมาปุ๊บเนี่ยมันละลายทันทีนั่นก็คือแสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิที่เนี่ยมันสูงขึ้นนะคะเราถึงดูว่ามันไม่ค่อยมีหิมะไม่ค่อยมี snow เท่าไหร่เลยใช่ไหมคะ
อ๋อครับ ปกติมีหิมะแต่ช่วงนี้อุณหภูมิสูงผิดปกติก็เลยทำให้สูงผิดปกติแปลว่า-5เนี่ยคือสูงแล้วนะครับผมก็เลยน้ำแข็งละลายเร็วมากใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อ ใช่ใช่แล้วก็หิมะด้วยอย่างเมื่อวานหิมะตกหนักมากลมแรงมากพอหิมะตกมาปุ๊บเนี่ยนะคะแทนที่ว่าเราจะเห็นว่ามันจะกองอยู่บนพื้นใช่ไหมคะไม่เลยเพราะว่ามันอุณหภูมิมันอุ่นขึ้นพอตกมาปุ๊บมันก็ละลายเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าข้างหลังไม่มีแววของการที่ว่ามีหิมะตกเมื่อวานเลยนะคะ
ครับ มีใครมีคำถามอื่นไหมครับเดี๋ยวผมมาถามก่อนนะครับอาจารย์ครับอาจารย์อาบน้ำหรือเปล่าครับ คือมันดูเย็นใช่ไหมครับที่นั่น
เป็นคำถาม เป็นคำถามที่ดีค่ะเราต้องรักโลกค่ะ เราต้องอาบน้ำ <laughs>